สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามีของเล่นชิ้นใหม่มารีวิวให้ทุกคนได้ดูเป็นเจ้าไดโนเสาร์ตัวใหญ่ของเรานะคะ นี่สีออกเขียวๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับแม่วัว แล้วก็เจ้า กัปตันอเมริกามีพี่ช้างม้าลายด้วยนะคะ นี่ทุกคน ว้าวตัวใหญ่เลย นี่เดี๋ยวเรามาเต้นพร้อมกับแม่วัวดีกว่า โอ้มีเจ้าช้างด้วยค่ะทุกคน ว้าว ไปแล้วพี่ช้างเดินไปแล้ว เจ้าไดโนเสาร์โอ้มีไฟ แล้วก็มี อะไรเนี่ยหางสะบัดได้นะคะทุกคนดูดิ มาพร้อมแม่วัว แม่วัวเต้นเต้นใกล้ๆพี่ไดโนเสาร์หน่อย โอ้ว้าวสุดยอดไปเลยทุกคน เอาไปชนแม่วัวไม่ได้นะ เจ้าช้างงาเดียว โอ้ว้าว นี่ชนทุกคนไปเลยแม่ โอ้ว้าว เย้ว้าวโอเค ทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ชอบเจ้าไดโนเสาร์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายทุกคน ไปก่อนนะคะ